ลอยเอ้ย ลงมาเลยลูกมาอยู่รถเข็นเขาเด้อเขาห่มให้แม่นั่นนี่ เจตวนมาหับเอากองพี่น้องโพด ดีใจอยู่บ่เฮ้ย ดีใจสุดๆบ่เฮ้ย แล้วละเฮ้ย
กระปุ้งก็คือมาตายนี่นะอยู่
กูนอกน้ำเกลือ แสฟิต
มันสิแล้วเด็ก
แสนหนึ่งบ่นี่นะ
อืม
ก็พอซื้อ
ๆมาซื้อมันหลุดให้เนาะสำบายดีพี่น้อง
กำลังเฮ็ดไก่ใส่ตับไตใส่พุงมันออกเฮ้ยเอาออกใส่ถุงต่างหากคือเก่านะ ตับไตใส่พุงเอาออกเขาสิใส่ถุงต่างหากเจ้าจะใส่ในอาหารอย่ามันเน่า เจ้าบ่เห็นบ่เขาเฮ็ดมื้อนั่นน่ะใส่ถุง
ที่เน่าบ่
ใส่ถุงเขาใส่ถุงต่างหาก อืม เขาสิแพ็คใส่ถุงต่างหาก ไก่น่ะอยากพร้อมด้วยพี่เพราะว่าเป็นไก่คัง
เอาแล้ว พัน
วางหั่นน่ะตุ้ยอยู่ต่อส่งมื้อนั้นน่ะ
สามถุง
อื
ไก่สองถุง
ม คันดังยีดๆแล้วก็จามเลยได้เดี๋ยวนี้
เพิ่นน้อยพวก
อื ม
ไว้
ซื้อปลาเตรียมผ่าหลังอซอเกตอ้ายหนาวมึงไปแม่ ปลาสี่ถุง ถุงหนึ่งห้าสิบบาท กะสิมาซอเกตแล้วก็ ผ่าแล้วก็อัดแข็งเนาะ ได้ครบแล้วเหลือแต่กิโลสี่ร้อยโตบาท แล้วก็ได้กิโลหกร้อยโตกระปูก็ได้แล้วไก่ก็เห็ดแล้วแล้วหน่อไม้ก็แล้วแล้ว
บีบ่ได้เอาเด้อ บีก็ให้คุณพี่ไปเลยลูก
บีให้เราไปเอาออกเองบ่
โอ้ยยันเขียวเราจะฆ่าเพราะมัน
<laughs> ยันที่เชื่อจากปิ้งหัวทาบี
ไก่ล่างเด้อไก่
เจ๊ต่วนสีมาซอเก็ตผ่าลังปลาให้พี่น้องเลย ถาเจดำอีลอยลอยลงไปเอาปลาไปลูกลงไปรถ ลงไปเอาปลาดำขึ้นมา แบ่งของกันคันโบขึ้นมากูบ่หายได้กูสิเอาไหวเบิด <laughs>
กักไว้บ่
เออกักไว้บ่หายมันมันบ่ขึ้นมาเอา โอ้ยว่าเล่นว่าหัวเนี่ยเลยเนาะ
มาลินนี่แน่
บ่ได้น้อยเลย
อืมหึ
เอ็นตายไปเลยเบิ่ง
ไก่นะ อืมเบิ่ง โอ้โห ไก่ ลาดไก่บ้าน เครื่องในจะแยกทงต่างหาก ตะกี้พออยู่แท้ก็อยากเผายันมันพิษพยาธิเด้ถ้าเผานะมันพิษเด้ พิษกระเพาะ ก็เลย
ลอกเบิดอีกแล้วบ่ปะนี่
เพื่อสิได้จะแม่นมึงเนาะปลาก็ได้ คิดว่าสิบ่ได้เข้ามาขายพี่น้องเอ้ย มาหยัง ฮะ มาบอกไทยสุปาลุงพังบ่ เอาว่ามึงดูฮะ หันมาดูดิ
เสียตัวหายไปไหนตัว
หันมาหันมา
หันไปเบิ่งสิ
หันปะเบิ่งสิเร็วๆ ไก่ หันมาเบิ่งดูหาทรงผมนะเบิ่งหา
หันไปสบายดีป้าลุงแน่
โอ้ยมากอกจากฟ้าจากบาท
มันบ่ชอบ
คันช่องแม่มันบ่จักหนกจักหวาย
รีที่สูง
เอ้ยจักความคือหยังนี่
โอ้ยพอมันบ่เห็ดมันก็บอกน้ำไล่อย่างแหละแม่ดำ
คันเขาบ่ถ่ายคลิปก็บอกให้เขาถ่ายคลิป
แม่ดำมันน่ะกะมันกะดำ
อืมความสลาดของมันพระจิโธ
ฉลาด
ว่าอยู่ในดำ
หนบแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันก็บอกเขา
เจต่วนคั่วให้แล้วเลยพี่น้อง
แล้วมือมักใส่รสดีมันก็แซ่บแล้ว
อื้อหื อ ประมาณสองโล
เข้าเราบ่เอาบ่เนาะ
อันน่ะอุ่นขนมโอ้ตากแห้งบ่
ไม่ได้ต่างแหงแล้วเมื่อ
หึ
เมื่อสิไปแหละกัน
สิบ่หนาวบ่เฮ้ยอาดแข็งบ่
ตากแห้งเท่านะกูเห็นเขาว่า
รูปลงมาเกี่ยงเด้อตวน
อืม
อุ่นขนมมกกับกระต้มแต่มื้อบุญพวกพี่น้องเอ้ย
จะมดอยู่ใช้บวงก็ตากแห้งแดดมึงอยู่ใช่ป่ะนี่
ตากแห้งเขาว่าเท่านะชู
แม่นบ่เฮ้ย
กูได้ยินเขาว่า
บ่ได้เผาอะไรอีหล่าอะไรมันเอาลงไป
อายายไข่เน่า อืม
กูเสียแต่นี่เด้อกู
เออแต่ว่าเน่าเน่ายังเลยเน่าไข่จะไปกินนั่น
โอ้สัมพอกูวีทิมหน่วยหนึ่งเช้านี่
เออกูเสียไข่นี่อีกกูนะ
วีทิมแล้วหน่วยหนึ่ง เอาออกหน้ากระตุกเอาขึ้นมาโซ่หาอย่างบัดนี่
อ่า
โอ้เห็นว่าได้กระตุกก็เอามาอ้าง
มาใช้สิอ่ะกระตุกหน่อยก็เอาบ่
<laughs> ได้สำนัก
สี่ห้าสิบพันนะ
เอาไหนคือไปได้สอบ
ล่าสุดเกลือน่ะบ่ได้เด้อพี่ เกลือน่ะเก็บออกเพราะว่าลืมไหลซันไลใส่ มาเบิ่งบินพอบ่ได้จดซันไล พอมึงไก่มาไปเวียนสุ่มไก่จ้ะนะ
เรียบร้อยอย่าให้กูลืมตากูดู
มามึงได้ประกาศ
ตวนมึงเสียเมื่อได้ตวน
ของก็ได้แล้วนะ ของกิน
อ่าของกินนะซะ ล่มคาสีผ้าตกครัวคาสีปะงามสิบ่ได้สิแตกซะ
ตัวหน้าใหม่
มึงหลังลงดีแล้ว
วันมา
เรียบร้อยบ่มีหยัง
วันมาใหม่
อืม
ตวนมาเอาของดูสิ
ไม่
ตวนมาเอาของสิ
อืม
ไม่
อันนี้นะก็มีซองขวดเฮือแม่บักดำนะก็เลยเอาขวดน้อยใส่ซอง
เอาดอก
อืม
โอ้ยปวดหน่อยไปส่วนกินปีหนึ่ง
ไปไป ขึ้นไปเก็บตวนขึ้นไปเก็บเทิงเตียงพอ
เอออีพ่ออาหารกูหนึ่งยังปีหนึ่ง
เด้
มันบ่ได้พาดได้โทษ
โผเนาะสูเหมือนวางหันกระทานนะมันอันทอดให้มันมันหวานปีหนึ่งแหละมันว่า
ยังอยู่
โผดโพ
บ่ได้ข้าวมันบ่กินแล้ว
สันมึงเอาขวดน้อยสองขวดเด้อ
เออ
อืม
เจ้าขนาดจะกดก็ได้
อีหลีอะไรฮะ
บ่ได้ฟ้าข้าวนะมันบ่กิน
กินอยู่
ตำบักหุ่ง
อืม
บ่เอามือให้เขายุ่งหงมือน่ะนะ
อืม อ่าอีต่วนสามหน่วย
เป็นพริก โอ้ยหมากูก็เห็นกันมา
ยับขึ้นผู้ต้วนยับขึ้นผู้ยับขึ้นผู้ มาไปแม่ไปนั่งขอบคุณป้าลุงนะ
แต่เฮ้ยตัวนี้
ไปนั่งขอบคุณป้าลุงไป
จะเอาตัวได้ก็เอาของกูตัวตัวลุม
มาลงมาเขาจะเอาไปมา ไปยุ อ่ะไปอีตวนอ่ะ
ลูกละ
ย่างไปย่างไปตกนะฮะ
โอ้ยคนนี้คือสไลด์กูบ่มี
อืมอ้าวมีแต่แนวบ่มี
เขาเขาเขาอีร้อยเสียตัวใดเสียสีใดอีร้อย
มาปั่นของกันได้บ้าน ก็เอาสินะ
ทีนี้
อืม
เออ อีดำเอามามามีบอก
อืม
โอ้อีนี่ก็หมักเลย
กำลังปั่นของกัน
นั่งอยู่นั่งอยู่ลูก
ขอบ
มึงมึงมึงกูมีมึงก็เอาขวดนี้
อืม
เนาะให้กูมีกะ
อืม
มาแล้วอีต่วนมันสองขวดเด้มันก็เอาขวดน้อยสองขวดใช้ขวดหนึ่งดำ
ใช่ขวดหนึ่ง
ขวดน้อยขวดเดียวมึงให้กูหยิบมา
เออเฮาเงินเฮาบ่พอเด้
มึงก็เอาตัวนี้มึงกูมี
<laughs>
กูบ่มีกูก็เอาตัวนี้กับอีดาว
สาธุ แม่ประกอดเปลี่ยน
ที่สิเตะไม่ได้
สามถุงแล้วอีดำนะเอาตัวสามโล
เออให้อีดาว
สามถุงค่ะเด้
ให้ดาวตัวนี้
อืมอีดำจะเอาตัวนี้ มึงนะเอาสองโลเด้อ
เออ
โอ้ยน้องกูจะ
อืมสองคนกิน
น้องกูว่ามึงผู้เมื่อกินกับกระปุกเฮ้ย
มันสินำมากิน แม่บักดำนั่นนี่ของนี่มันสินำมากินว่ะ อืม
มาพวกกูเจียวขนมน้องลูกแหละ
<coughs> ขนมน่ะก็สิไปผากร้านสาวเพิ่น <coughs> น้ำตาลก็ได้ผลละโล
โอ้ยพอดีเมื่อต้มมาอื้อกิน
เอามีย่างบานนี่ปั้นกันคนเครื่องดำเอ้ยแยกกันมันได้ทุกคน แยกออกบังดู มีอะไรบ้างทุกอย่างเก็บเวียนให้มันใส่เมื่อ
เฮ้ยเป็นนัวนะพ่อให้กูสี่พ่อให้กูแกนะไม่ดู
เฮ้ย
<laughs>
มันคือธงใหญ่ธงน้อย
แต่สั่งกันนั่นแหละ
บ้า
ทำกันบอกเออ
อืม อ่า
ถุงละโลอันนี้ก็ไปสั่งจะได้แต่สามโล
อืมตามดูสั่งซะกันเรียบร้อยพอแห้ง แยกบัดนี้
เออ อันเขาก็เห็นแน่นอนเนาะ
มาน้ำตาลนะ
ไป
แยกเป็นพูดออกอืม
แงะ แงะแงะ
มาอีก
แงะ
อันปลาแดกนะคะมันตำกับแบ่งคนเข่งโลด
เอามาอีกน้ำตาลนะ
แงะแงะ
มึงก็ยับไปพุ่นดำมึงก็ได้อืมเตียงกว้างอยู่
ก็เอาอัน
เอา
แผดมา
บ่สนดอก
เอา
เอา
เอาเอาไปหาอีบวงแล้วตัวนี้เด้อขวดน้อย
อืม ตายกูบาด
มันมีเด้
อืมโอ้ยสาธุ
อ่ะกูกูก็สละเอาตัวนี้กับปีนึง
แกนะแม่ตัวนี้
ปีหนึ่งพี่น้อง <laughs>
มันบ่ได้พัด
คือละเดือนหนึ่งยังบ่ฮอด
เนาะ
กูก็เลยพาดีแท้
ปีหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ๋อน้ำมันอันฟ้าเรื่องนะได้ผู้ละตุกบ่เฮ้ย
อืม
ปลาแดกคันใด
เอาเฮ้ย
อืม
อื
โจโจกินบ่เฮ้ย
ม
อืมเดี๋ยวตามอยู่
เออ
โอ้ยเจาะตำเจาะตำแล้วก็ห่อมาคือเก่าแล้วเฮ้ยเจาะตำมัน
นี่
อันข้าวปุ้นเมื่อวานนี่นะ
เอา
ข้าวปุ้นกูก็ซื้อ หากินน่ะกินน้ำกูบ่ได้ <laughs> แม่บักดามึงเบิ่งคลิปอยู่บ่
มันมีข้าวปุ้นมัดบ่
มีหักมัด
ก็พุ่นมานักเซนน้อยๆสำเซนมา
บ่แซ่บเฮ้ย
กู
น้อย
ม่านี่
ซื้อมาเมื่อนั้นนะค่ะอะไร
ว้ายอยู่บ้านน้องเมกผู้เฮ้ย
โอ้ยบ้านน้องเมกกะเห็นว่า
มามันแกง
บ้านน้องเมกน้องย่อผู้
นี่มันหมักตำ
เห็นว่าบ่มีก็เอามาหมัดเดียวก็หลอก
ตำ
ยี่มอยดำ
กระดอก
นี่มันหมักตำ
ดำดำ ล่าสุดอีเตี้ยนะเออทอนเออทอน อันเฮาอยากกินข้าวปุ้นจะซื้อมาเมื่อนั้นจะไปอีกจะเอาว้ายกูไปอีกก็จักงามได้เด้ออีกสองสามปีพุ่นเด้อว่ะ
มันแซ่บบ่
เออ แซ่บ
สู้ไปคือซื้อหัวน้อย
เนาะนะจ๊ะ
โอ้ยมัดเดียวขอรอมัดชาบาทก็ว่าถูกกำหยาก็เพราะสีเอาซองเอา
เฮ้ยมีไม้
โอ
สาม
หน่อย้แกมอยู่อันนี้นะ
ย มีเงินติดธงร้อยหนึ่งไปซื้อเสือกันพล
ใครมามัดตากูชูใครมามัดคอกูนะชู มา
ไปซื้อเสือกันพลหกสิบบาทเลยไปเห็นกระปุ้นมันนี่นะ แต่ถ้าเราหมัดถอยหมัดเศร้าบาทก็เลยเอา
ซอยตัวนะ ส่วนที่ตายแล้ว
อืมสิผูกคอกระต่ายละบาทเอามึงเอา
ตกเตียงเด้อตกเตียงเด้อ
อันนี้นะกูสลาให้ชูกูเอาตัวเขาเจาะ
อืมอืมอืม
กูกูกินลาย อันม้าสิแกมดอกอันนี้มีม้ามาแกมสองขวดนี่
อ่า อ่าอ้าวได้ผู้สี่บ่
อืม
เออ
อ๋อสามสี่สิบสองอืมอืม มามามาเอาขึ้นไปนั่งกราบขอบคุณเอื้อย ที่เมตตาน้องๆบ่ขาด เมตตามาตลอด
อืมสอนมาตลอดที่ตายมาได้ปลาปอดมา
เอื้อยเอื้อยเพิ่นซอยมาน่ะตั้งแต่อีแม่ยังบ่ได้เฮ้ยแต่ยังบ่ได้เป็นเพื่อนกับเรา
อื
เราซื้อซีนให้กูน่ะอันนั้นแล้ว
มเราสอยมาแต่ปุ่
กูซื้อซีนแล้วกูมาลักกินนั่น
มาเชื่องกินอยู่หน้ามัน
เออแล้วเราปล่อยแล้วอีแม่
เฮากินอยู่หน้าน่ะเด
<laughs> เออ
้ ชูเฮาพากันออกมากินอยู่หน้านั่น
อันอืม พูดแล้วอันนั้นแล้ว
แต่ผูกมาว่าเถอะ
เออ และอันนั้นแล้วพี่ซื้อให้กินนั่นแล้วว่ะ
อ่าถิ่มในชูมีเน่าด้วย
และบาทนี่นะ
เอาออกมาได้
อืม
นะ อ่ะมามาสบายดีป่ะลุงลูกมาขอบคุณหลายๆ
สบายดีกราบขอบคุณขอบคุณละลายๆเด้อเจเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งให้ถึงเลขหกโตเด้อบ้านนี้เด้อ
อืม
สวยวันสวยคืนพี่เอ๋ย
คือเขาเนาะ
เออช่วยวันช่วยคืนอย่าเจ็บอย่าจน
ร่ำรวยร่ำรวย เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไป
เออให้เฮงเฮงรวยๆเด้อเจ
เฮงๆรวย
เปิดทุกผู้ทุกคนในครอบครัว
เด้ อ
ที่ตายมาได้เป็นไม้ปอดมาเอ้ย
โอ้ เฮ้ยเจตวนกะ
อืม
รอดตายไปอีก
รอดตายวุดวุดไป
อืม กะเวลานี้แต่เที่ยงกะว่าดีๆเด้อเขายังเลือดตะมอยกับรอยยิ้มเด้อนั่นอยู่นะกิน
เอ้ยสุภาเห็นดอกอันนี้
อ่า เที่ยงคนบ่อยู่โจรมาเห็ดเรียบร้อยซะเด้อ เฮ้อ
อืม
สิบอกเว้นว่ายายแปรกันยังเที่ยงเพิ่นพออยู่ใกล้หมู่เนาะอันนั้นเนาะ เขามาหลักกินข้าวเพิ่น
อันนี้มันใกล้ทาง เห็นมันตีมันบอกกล้าเข้าแล้วเขาไป
อันนี้ยังว่า อันนี้ยังว่าอาเจตวนก็ขึ้นมาเลยเด้
อืม อืม
ตะกี้อาเจตวนเมื่อละเที่ยงก็เย็น มึงอย่าเอาเต็งกันเด้อมันมีหลายทงยางอยู่
เอาลูกก่อน
น้ำปลากับอันนั้นนะเอาลงก่อน แกงนัวก็เอาใส่กระตาหลุดเด้ คือบ่เอามาม่าลงก่อน มันสิเอาเมื่อนะได้เอาเบิ้งพี่น้องเอ้ย ไข่อีกบัดนี้ไข่น่ะนับใส่ถุงยางมึงอย่าเอาเมื่อเป็นแตะเดี๋ยวนี้
เอาไปเตะแต่ว่ามันจะบ่แตกแคบลง
โอ้ยว่ายังบ่เสือกูอีกล่ะ
หนักแต่ตรงยางเอาบ่
แตะนะมึงก็ถือเมื่อต่างหาก ตัวใดกองของกูน่ะ
เอาแล้วนะแท้ถ้าไล่กวดใหญ่ตัวหนึ่งนะ
นั่นเด้ตังหั่นน่ะ
มือบ่เห็นฉันลาย
โอ้ยกำพร้าพี่น้องเอ้ย กูไปลงพิษจับมาแล้วเขาก็มาให้กูขวดน้อยมา <laughs>
ใช่มาบอกไอ้ชนน้องผิดเลย
ไม่ได้สไลด์ขวดน้อยซ้ำ
บ่แล้วห้องนะเฮือนนางนะผัดมีจองค่ะ
มีสองเฮ้ยกี่ว่าจะเอาสามแล้ว <coughs> บ่ทันแล้ว ดีใจพี่เอ้ยขอบคุณหลายๆพี่เอ้ยผู้มาปั่นกันกับเอาเจตวนกับสิเอาเมื่อบ่ได้พูดอะไรเนี่ยนะบ่แม่นน้อยๆ
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ
ไข่อีก มาม่าอีกพูดแก๊ส
ฮะ คือออกชู
ฮะ
คือมิน
บ่บ่ต้นต้นต้นมึงใส่ถุงยางต่างหากแล้วหอยสะข้าวโหลดเอาเอา
มันคือออกว่ะ
ยังเงียงแล้วนั่น ฟานบ่ดีคือผาเหลืองได้
อืม
เอาหอยสะข้าวโหลดเอาตั้งเอา จะได้เมื่อบ่สิเหลือแต่ขวด
บดีบดี
แต่ทุ่งยางน้อยนะแม่
หาตัวนี้ได้เสะตำหุ่ง
เด้อ
น้ำมันน้องชิโน่นะบ่มีผู้กิน
อืมสั่งเป็นยังวะเฮ้ย
อืมต่างเป็นเขากิน
ถ้าเอาสีตำลายๆน่ะเอาผ้าขาวผ้าสีผ้าผ้าสีเหลืองเทลงปนกันแล้วไปต้มใหม่
ปีนปีนก่อนมั้ง มินได้หามึง
ว้าย ความแซ่บน่ะ
อะไรบ่เฮ้ย
อืม
ปนกัน
อืม
อืม
เอาไปต้มให้มันห่อนใหม่
เออมึงซะเฮ้ย
ตุ่มค่ะปัญญัง
มึงซะเฮ้ยกูสิต้ม ผ้าสีเหลืองกับผ้าสีขาวมีแล้ว
เดี๋ยวมาโห้ยโห้ยเฮ้เฮ้เถอะ
ผ้าสีผ้าบ่มี
อันนี้ของม้าหน่อยดอกอันนี้
อืม
ของม้า
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดแม่แม่แม่
มันมาหลัดป่ามัน
อืม สิมาเมื่อใดเกาะกันแน่เดี๋ยวนี้นะ
วันที่สอง
อืมโทรมาหากูหน่อยเด้อ
มันจะโทรมาหาพระพุทธมันที่ขันทางเพื่อน ให้พระพุทธออกไปไอ้น้องเทียน
<laughs> ด้วย มันจะให้เจ้าไปอาบเอาห้องพ่อบัดขับรถบ่ได้อยากตาย
ของเงินน่ะ
<coughs>
ว่าวน้ำมันหมดแล้ว
เดี๋ยวไอ้มันมันหายใจอยู่ดอกค่าน้ำมันรถ
เองโลด ให้พระพุทธออกไปเอานั่นมันว่าทงมันใหญ่
อืม ถ้าในวันนะตายค่ามัน ค่าลุมตัวนั่นแหละลึกๆนะ อืมเอาไปทิมขยะเอาไปทิมขยะ
ไข่กูกะทิใส่ข้าวรถ
ไข่เอาถุงยางขึ้นไปเอาถุงยางมาหนับใส่มากันเก็บใส่ ไข่กับไข่เน่าบ้าน
เฮ้ยเอาเฮ้ย
ไข่กับไข่เน่าไว้ด้วยนะซู
ผู้ได้ผู้ได้โชคดีกันดีไป
กูได้โชคดีกูจะขี่กระเพาะ
หักหักบ่ส่งดอกนี่นี่
มันต้นมันขึ้นล่า อืมขึ้นล่าแล้วนี่
มาเฮ็ดกระเพาะตะขี่กระเพาะไว้เลยซู
เอามาเลยตัว
อืมอืม
เอ้า แล้วจังเห็ดแต่มันอ่ะนะบ่
อืม อืม
มันเห็ดจะมาแล้วคือว่ามา
มาเฮ็ดพ่อขี่กระเพาะไว้
โอ้ยลูกกูเจ็บ บ่หลายคนมึงเอาตัวเน่าว่าซั่น อืมตัวใดเน่าก็วีถิ่มบ่เฮ้ย
เออ
ยังมาถือมือกู
บ่ที่เนาหลายหน่วย
ไข่เขาซื้อมาหึง
อืม
เนาะ
โอ้ได้ผู้บักลายพี่น้องเอ้ย
ไข่เขาซื้อมาเฮิงเบิ่งเบิ่งให้กูเบิ่งก่อน
อันนี้จุ่มของกูน่ะดำ
อืม
อืมอันนี้ห้องเจดำพี่น้อง
จุ่มมองมึงเลยขวดสไลด์น้อยนะ
<laughs> สบอกความคือน้อยเท่เท่สไลด์น้อย <laughs> ดีใจพี่เอ้ยดีใจหลายๆขอบคุณหลายๆพี่เอ้ย กราบขอบพระคุณหลายๆพอน้องดำว่ะ
กับพริกมันเอง
พอน้องดำว่ะพริกข่อยบ้าบ่ จะไปให้ดำขู่อ่ะข่อยขู่อ่ะบ่ได้
เอาคือเอาหน่วยใหญ่ในนั้นพริกไงจู
พอน้องดำว่ะว้ายอยากให้ไปเมาคู่มือคู่สะท้อนเลยว่าสันโย
อืม
เอาถือเลขกันอันนี้ก็สิบตื้อขึ้นเจ้คนน่ะคายุอ่ะ
ว่ายุ่มยุบว่าว่า
ป้า
สิบหกตื้อ
ตาสะอ่อน สิบหกตื้อผู้ป้า เป็นตาหน่ายนะซู
ไม่ได้ถือลายไอ้เงี้ยลงมานอนเรานะ ถือแม่ละสี่พันกีบ
แน่
มีเงินแปดแสนอยู่ในบัญชีน่ะ
แน่
เอ้าเบาฮิวัน พันกีบน่ะก็ได้อีหยัง
ได้แปดสิบพัน
สี่ร้อยล้าน
พันกีบน่ะก็ได้
เน่าแล้วตัวนี้
เออมันหกโต
ถ้าถือหกตูนะ
นี่นี่เน่าแล้วนี่นี่
ได้ร้อยกว่าล้านสะบ่เบาฮิวัน
นี่
เอามาเลยมันหกโตมันก็แม่น
พัน
เออ
เลย
กีบสี่ร้อยล้าน
เออพันกีบกับสี่ร้อยล้าน
น้องมันหกโตมันก็แม่นเลย
ห้องถือหกโต
เฮ้ย อันนี้ปิดขีดตัวไหนคือว่า
เป็นเงินบาทกับห้วยหกสิบกว่าล้านใช่ปะจ๊ะ
เดี๋ยวดิบ่ฮิบลงไป
หกสิบกว่าล้านบาทใช่ปะหรือเท่าไหร่
ขึ้นมาเมื่อวานเรามาเว้าอยู่ว่าได้ถือลายเบาฮิบหวานซื้อนะก็ซื้อในแอป
อืม อื
กดในแอป
ม
อย่าเห็นลูกหาตัวมุกก้อยดังไพ่
อืม อีร้อยกัน
มีหน้าแล้วสิได้กินไข่
อีร้อยก็ไปอาบน้ำทำนี่ได้ให้มึงก็เอามือดังไพ่เนี่ย
โอ้ยจะสิเหตุในไรกับแม่นะบ่
มีหน้าเด็ก
เดี๋ยวถาเบิ่งเจ้ตวนสิเอาขึ้นรถเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวปิดคลิปไว้ซะก่อนสิเว้าพื้นสะบ้านก่อน <laughs> ซุปเสื้อแม่บักดำมาหายด้วยซุปให้ป้าลูกมึงด้วยแม่บักดำหันไปสอกตู้หาผ้าเสตีนยังมาอืมมันก็เลยยื่นตัวนี้ให้อีดำก็เลยเก็บมาให้มึง <laughs> ว่าขาวสีค่ะเนาะเฮ้ย อืมอ
โอ้ยเสื้อผ้าก็เอามาให้แต่ไปชมดอกมาผิกนะมาหนุ่งเก่าเบิดบ่ได้เป็นอันอันเก่าบ่ได้เป็นอันใหม่อีตัวนุ่งเสือปั้นเด็กน้อย
ื ม โอ้ อืม หนุ่งมาเลยเฮ้ยมันจังบ่ได้พลาดใช่บ่าเออเคี้ยวเพอเวอร์เพอเวอร์มื้อนั้นนี่แหละมาให้วัน <coughs> นี่ร้อยเข้าห้องน้ำเฮาก็สิเก็บของเฮาคือกันล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปต้มปลาแดกก่อนต้ม
คนปลาทำ
ต้มแล้วก็หายใส่กระปุกไว้
คนมันที่ใส่อีกมาเลย
เจ๊ดำนะสมบัติหลายผลได้กระปุกอันใส่น้ำมันเขาท่านให้ มันบ่มีผ้าบ่ดำในเฮือนน่ะดำ ฮะ บ่มีผ้า
ถามเป็นไรจ้ะ
กูว่าเขาสิหลักคาอยู่เล็กมึงอันที่เขาอันนั้นน่ะ
เบิดแล้ว
เล็กอันสี่สี่ขาหันได้ที่เฮ็ดอันห้องตู้เย็นหันได้
บ่ที่ดึงอันอันน็อตดึงอันนั้นอันนั้น
เอาเอาเอา
มึงว่ามันสิบ่เบิดบ่
ประตูนะ
ยังมันยัง
เห็น
อืม
น้อยโพดยังข้างหลัง
อย่าเฮ็ดมันสิล้มลูก
อืมขึ้นมึงดู
อย่าเฮ็ดมันสิล้ม
นะ ปลาแดกมันคือบ่มาใส่ทางบ่แฮนพี่บ่ไปใส่ทางแฮนโลด ยังหน่อยไปว่าใส่พี่น้องโห นางยังไหวอยู่สั่นจักได้ทั้งท่าอยู่สั่น กูก็ยอมแล้วกูก็ได้บ่มีให้แล้ว ปวด หอบของแอะๆเมื่อพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้
ดีใจดีใจ
อ ดีใจ พาไปหาพี่เอิญ โอ้เจดำอ่ะกูลูก <laughs> ผลิกน้องมึง ผลิกไหม
วัดสุดท้ายวัดตัวเองบ่ได้
มึงคือบ่เอาใส่นะ
มา
ไปเอาไหนดำอืม
ตัวเองบ่ได้กวดน้อยบ่
อืม ข้าถิ่ม
ได้จะบ่แห้ง
ข้าถิ่มขวดน้อยให้กู
เต็มกระปุก มาเด้อ
อ่ะเอาไว้สำนีเด้อจ้าพอกันคลิปหน้าพี่น้องเก็บของกันบาน
เอามาเฮ้ยเชือกผ้า
สัมภาระ
เมื่อลงมืองัวก่อน เอางัวก่อน
ไอ้วันนั้นนั่นไปแทงอยู่ป่าเมื่อคืนแทงห้องน้ำน่ะ
ได้ที่ปลายโต
เออ
แรงมันสิลงไป
ใส่รถปลาดุกหั่นนะ